แห่เชียร์ให้จีบ อั้มพัชราภาลงรูปตัวเองไฮโซคนนี้โผล่ชมกลางไอจี เรียกได้ว่ายังคงเป็นความสัมพันธ์น่ารักน่ารักที่แฟนคลับหลายคนต่างก็เชียร์และลุ้นตามไปด้วยค่ะสำหรับคู่ของอั้มพัชราภากับไฮโซนินชนิน ซึ่งทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันแบบสุดๆนะคะ และอยู่กลุ่มเดียวกันอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้เมื่อมีโมเมนต์ออกมาเมื่อไหร่ก็เป็นต้องจิ้นแล้วจิ้นอีกกันตลอดตลอด อย่างล่าสุดที่อั้มพัชราภาได้โพสต์ภาพสวยๆของตัวเองลงในอินสตาแกรมส่วนตัว จากนั้นไฮโซนินก็ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า สวยสุด งานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับแห่เข้าไปกดไลค์สนั่น ไอ จี เลยล่ะค่ะ